ลมเย็นยะเยือกพัดผ่านหน้าต่างที่เปิดแง้มไว้ ม่านสีแดงเลือดพลิ้วไหวราวกับมีชีวิต เสียงนาฬิกาโบราณดังก้องในห้องเงียบงัน รามนั่งตัวแข็งอยู่บนเตียง มือของเขากำผ้านวมเก่าขาดวิ่นแน่น มันเป็นผืนเดียวกับที่เขาพบในตลาดเก่าเมื่อเช้า แม่ค้าเฒ่าบอกว่ามันเป็นผ้านวมวิเศษ เธอยิ้มด้วยแววตาประหลาด แต่รามไม่สนใจเขาซื้อมาเพราะมันราคาถูก บัดนี้เมื่อเขาดึงผ้านวมคลุมตัว เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่เปลี่ยนไป อากาศรอบตัวเย็นขึ้นทั้งที่ไม่มีลมพัด พื้นห้องเหมือนยุบตัวลงเล็กน้อย เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากเงามืด หัวใจของรามเต้นแรง เขากระชับผ้านวมไว้กับตัว ความรู้สึกบางอย่างบีบรัดที่หน้าอก เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นกดทับเขาเอาไว้ เสียงกระซิบดังขึ้นข้างหู เสียงแหบพร่าที่ไม่คุ้นเคย เจ้าคิดว่าเจ้าซื้อข้าแต่แท้จริงแล้ว รามหายใจติดขัด ผ้านวมรัดแน่นขึ้น เขาพยายามดิ้นแต่ร่างกายขยับไม่ได้ เขารู้สึกได้ถึงเงาทะมึนคืบคลานขึ้นบนเตียง กลิ่นเหม็นอับของความเก่าแก่คละคลุ้ง เงานั้นเริ่มมีรูปร่างชัดเจนขึ้น มันสูงผอมเกร็งและกำลังจ้องมองเขา ดวงตาของมันเป็นหลุมดำมืด และมันเอื้อมมือมาทางเขา รามพยายามกรีดร้อง แต่เสียงของเขาไม่ดังออกมา มีเพียงลมหายใจสั่นเครือที่สะท้อนอยู่ในห้อง เงาปริศนายังคงคืบคลานเข้ามาใกล้ นิ้วมือยาวเหยียดของมันแตะลงบนผ้านวม สัมผัสเย็นเยียบแล่นเข้าสู่ผิวของราม ร่างของเขาสั่นสะท้าน เลือดในกายเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง เงานั้นโน้มตัวลงใกล้ใบหน้าของเขา กลิ่นเหม็นเน่าโชยเข้าจมูก ดวงตาสีดำสนิทจับจ้องเขาไม่กระพริบ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง เจ้าขโมยข้าไป รามพยายามดิ้นรน แต่ผ้านวมรัดแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า เหมือนมันมีชีวิตและกำลังกลืนกินเขา เขาเห็นมือของเงานั้นจมลงไปในผ้านวม ผืนผ้าบิดเบี้ยวเหมือนมีบางสิ่งขยับอยู่ข้างใน เงานั้นหัวเราะเบา ฮ่าฮ่า คืนข้ามา หรือเจ้าจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของข้า รามเบิกตากว้าง เสียงหัวใจเต้นกระหน่ำจนหูอื้อ เขาต้องหนี แต่ร่างกายของเขากำลังจมหายเข้าไปในผ้านวม รามรู้สึกถึงแรงดึงจากผ้านวม มันไม่ใช่เพียงแค่ห่อหุ้มเขาอีกต่อไป แต่มันกำลังกลืนกินเขาเข้าไปข้างใน เขาพยายามขยับมือ แต่แขนของเขาถูกดูดจมหายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ขาของเขาเริ่มชาราวกับไม่มีตัวตน เงาปริศนายืนอยู่เหนือเขา มันโน้มตัวลงมาใกล้ ริมฝีปากดำคล้ำของมันขยับช้า ฮ่าฮ่า ไม่มีใครเคยหนีไปได้ เสียงนั้นกรีดลึกเข้าไปในหัวของราม ความหนาวเย็นแล่นเข้าสู่กระดูก ผ้านวมยังคงบีบรัดเขาแน่นขึ้น ใบหน้าของเขาจมหายเข้าไปในเนื้อผ้า ความมืดเข้าปกคลุมสายตา เสียงรอบตัวเริ่มแผ่วลง และปลายนิ้วของเขาสัมผัสได้ถึงบางสิ่ง มันแข็งและเย็นคล้ายโลหะ เขาออกแรงคว้าไว้สุดกำลัง แสงสว่างวาบขึ้นในความมืด เสียงกรีดร้องก้องสะท้อนรอบห้อง เงาปริศนาชักมือกลับอย่างรวดเร็ว รามกระตุกตัวสุดแรง ร่างของเขาถูกดีดออกจากผ้านวม เขาหอบหายใจล้มลงกับพื้นเย็นเฉียบ ผ้านวมขยับไหวเหมือนมีบางอย่างดิ้นอยู่ข้างใน เงาปริศนาถอยห่างดวงตาดำสนิทจ้องมองเขาด้วยความเกรี้ยวกราด มันเอื้อมมือออกไป แต่ก่อนที่มันจะจับตัวเขาได้ รามพบว่าสิ่งที่เขาคว้าไว้นั้นคือกรรไกร เขากำมันแน่นแล้วแทงลงไปที่ผ้านวมสุดแรง กรรไกรปักลงบนผ้านวม เสียงแหลมสูงดังขึ้นก้องทั่วห้อง เหมือนเสียงกรีดร้องของบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ รามกัดฟันแน่น ออกแรงกดกรรไกรลึกลงไป เนื้อผ้าบิดตัวเหมือนมีชีวิต เงาดำสะดุ้งเฮือก ดวงตาดำสนิทเบิกกว้าง เสียงคำรามต่ำดังก้อง เจ้าทำลายข้าไม่ได้ แต่รามไม่ฟัง เขาดึงกรรไกรออกมาแล้วแทงซ้ำอีกครั้ง ครั้งแล้วครั้งเล่า เลือดสีดำไหลซึมออกจากเนื้อผ้า กลิ่นเหม็นคลักคลุ้งไปทั่ว เงาปริศนาเริ่มสั่นสะท้าน มันกรีดร้องอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงของมันแผ่วลง ร่างของมันเริ่มจางหาย รามรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่าง เหมือนเงานั้นกำลังถูกดูดกลับเข้าไปในผ้านวม มันพยายามดิ้นรนแต่ไร้ผล ผ้านวมสั่นสะท้าน ก่อนที่มันจะหดตัวลง กลายเป็นเศษผ้าขาดวิ่นไร้ซึ่งชีวิต รามหอบหายใจ เหงื่อเย็นชุ่มไปทั้งตัว เขามองดูผ้านวมที่ตอนนี้เหลือเพียงซากไร้ค่า และเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นจากเศษผ้านั้น เจ้าคิดว่ามันจบแล้วหรือ รามชะงักรามจ้องไปที่เศษผ้านวม มันนิ่งสนิทไม่มีการเคลื่อนไหว แต่เสียงกระซิบนั้นยังดังก้องในหัวเขา เจ้าคิดว่ามันจบแล้วหรือ เขากลืนน้ำลาย หัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา มือกำกรรไกรแน่นจนข้อขาว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก ห้องทั้งห้องเงียบงัน ความหนาวเย็นหายไป อากาศกลับมาเป็นปกติ รามค่อยๆลุกขึ้น ขาของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ยังพอทรงตัวได้ เขาก้าวถอยหลังมองดูซากผ้านวมตรงหน้า มันยังคงเป็นเพียงผ้าขาดวิ่น ไม่มีเงาไม่มีเสียงไม่มีความเคลื่อนไหว เขาสูดลมหายใจลึก พยายามทำใจให้สงบ แล้วตัดสินใจเก็บเศษผ้านั้นใส่ถุงขยะ เขาเปิดหน้าต่างออก ลมเย็นยามเช้าพัดเข้ามาปะทะใบหน้า แสงแดดอ่อนๆเริ่มสาดส่องเข้ามาในห้อง รามมองดูถุงขยะในมือ เขาต้องกำจัดมันให้หมดไป ไม่มีวันให้มันกลับมาได้อีก เขาเดินออกจากห้อง ลงไปยังตรอกข้างบ้าน โยนถุงขยะเข้าไปในกองไฟที่ลุกโชน เปลวไฟกลืนกินเศษผ้านวม มันค่อยๆมอดไม่กลายเป็นเถ้าถ่าน ไม่มีเสียงไม่มีเงาปรากฏขึ้นอีก รามยืนมองอยู่ชั่วครู่ ก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างโล่งอก ทุกอย่างจบแล้ว เขาหันหลังเดินกลับเข้าบ้าน แสงแดดยามเช้าสาดส่องไปทั่ว ทุกอย่างดูสงบสุขราวกับไม่มีอะไรเคยเกิดขึ้น หากฟังดีๆในสายลมที่พัดผ่าน อาจมีเสียงกระซิบแผ่วเบา เสียงที่ไม่มีใครได้ยินนอกจากราม แล้วเราจะพบกันใหม่ ลมหายใจของเขาขาดห้วง เขาค่อยๆหันไปมอง